จังหวัดนครปฐมจัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนางสาวอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์กรสมาคมและประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานัปการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยแท้จริงในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมลงนามถวายอาลัยพร้อมถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นข้าราชการและประชาชนร่วมลงนามถวายอาลัยและถวายน้ำสรงพระบรมศพตามลำดับทั้งนี้จังหวัดนครปฐมได้กำหนดสถานที่ถวายน้ำสรงพระบรมศพในแต่ละอำเภอเพื่อเปิดโอกาสให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาได้แก่อำเภอเมืองนครปฐมณ ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอกำแพงแสนณ วัดสว่างชาติประชาบำรุงอำเภอนครชัยศรีณ วัดสำโรงอำเภอดอนตูมณ วัดสามงามอำเภอสามพรานณ วัดบางช้างเหนืออำเภอบางเลนณ วัดบางไผ่นาฏและอำเภอพุทธมณฑลณ วัดสารวันโดยผู้เข้าร่วมพิธีข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกข์และประชาชนแต่งกายชุดสุภาพไว้ทุกข์ปณิทัศน์มามีสุขปณิดามามีสุขผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครปฐมภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน